สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านร้านสะพานบุญวันนี้มาจัดเครื่องกฐินค่ะ ลูกค้าดูราคาทั้งร้านทุกชิ้นที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาแบบนี้นะคะ และเราก็มาจัดเครื่องกฐินตามที่ลูกค้าสั่งกันเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากหัวใจหลักของกฐินก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือผ้าไตรค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสีพระราชทานค่ะ และก็เลือกสินค้าเป็นธีมพญานาคทั้งหมดเลยนะคะ ก็มีครอบไตรสวยๆพญานาคค่ะ พร้อมด้วยพานแว่นฟ้าค่ะ เทียนปาติโมกข์สวยๆ เครื่องมือช่าง ธงกฐิน ทั้งแบบแจกแขก และก็แบบผืนใหญ่ค่ะ บาตรพระเครื่องใช้พระสงฆ์ ตาลปัตรค่ะ ตั้งตาลปัตร ต้นกฐินสวยๆค่ะ มีร่มเงินและก็ร่มทองนะคะ ติดเงินแบบนี้ด้วยการดึงหลอดออก แล้วก็เสียบเงินเข้าไปนะคะ ซูมสินค้าให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ แล้วลูกค้าก็เลือก องค์พญานาคด้วยนะคะ ข้างหลังจะเป็นโฟมแล้วก็มีไม้ปักแบบนี้นะคะ เสียบเงินบริเวณนี้ค่ะ และลูกค้าก็เลือกเครื่องสังฆทานสำหรับถวายพระนะคะ เป็นรุ่น โอท็อป ค่ะ เป็นงานกระเป๋าผ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ และลูกค้าก็สั่งปักตาลปัตร ย่ามหมอนอิง และก็สัปปทนเป็นรูปพญานาคสีทองทั้งหมดเลยค่ะ ตัวอย่างสัปปทนก็ประมาณตามนี้เลยนะคะ หัวยอดก็เป็นแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าทักสอบถามกันได้นะคะ ไลน์ร้านสะพานบุญสะกดตามนี้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ส่วนราคาก็ดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านนะคะ สะกดตามนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ รับรองว่ามีแต่ของสวยๆให้ลูกค้าเลือกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ